สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายการ BE Talk วันนี้เราอยู่กับนักปั้นเฟรชชี่มือทองแห่งบ้าน BE น้องแบมนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญน้องแบมแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อแบมธนิศร ทาศิรินะครับตอนนี้อยู่ชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับฉายานี้คะ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาครับเพราะว่ากว่าจะได้ฉายานี้มามันก็เหนื่อยมากพอสมควรเลยครับ
โอเค ก่อนที่เราจะไปพูดถึงฉายาเนาะขอย้อนไปก่อนน้องแบมเนี่ยก็ได้เข้าประกวดเฟรชชี่เหมือนกันเมื่อปี 2019 ได้รางวัลอะไรมาคะ
ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับแล้วก็มีรางวัล Facebook โหวตแล้วก็ขวัญใจมหาชน
รู้สึกยังไงบ้างในตอนนั้นที่ได้รางวัลอ๋อได้ Best Performance ได้รางวัลเลยกว่ารู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้น
แล้วก็ได้ Best Performance ด้วยครับใช่ รู้สึกดีใจครับรู้สึกว่าการที่เราพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแล้วมันประสบความสำเร็จแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำครับ
แล้วเป็นเคยประกวดอะไรแบบนั้นมาก่อนนะคะ
ไม่เคยเลย
ประกวดครั้งแรกแล้วก็ได้รางวัลเลยดีใจด้วยนะคะดีใจอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่
แล้ว ได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะจากการประกวดในครั้งนั้น
ปีนั้นนะครับมันเป็นปีที่ การประกวดเพิ่งจะเริ่มมาเข้มข้นในปีนั้นพอดีเลยแล้วก็ได้ หลายสิ่งอย่างเลยครับเช่นการเดินการตอบคำถามแล้วก็มิตรภาพจากเพื่อนๆต่างๆต่างสาขาต่างคณะด้วยครับ
ก็ได้ประสบการณ์เยอะเลยแล้วมีงานอะไรติดต่อเข้ามาไหมคะหลังจากการประกวด
ใช่ หลังจากการประกวดก็จะมีงานพวกถ่ายแบบถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างนี้ครับเขาก็ประกวดเขาก็ทักมาแล้วก็มันก็จะมีบางคนที่สนใจเราให้เราไปประกวดด้วย
อ๋อมีคนติดต่อเข้ามาให้เราไปประกวดงานข้างนอกด้วย
ใช่ ใช่
แล้วได้ไปไหมคะ
ไม่ได้ไป
ติดเรียนเนาะช่วงนั้นก็จะเรียนหนักหน่อยก็เลยเน้นเรื่องเรียนเป็นหลักก่อน
ใช่ครับ ใช่
ค่ะแล้วอ่ะย้อนกลับมาที่ฉายานักปั้นเฟรชชี่มือทองแห่งบ้าน BE ไม่มีใครตั้งให้ตั้งให้เองค่ะทำไมถึงได้ฉายานี้เพราะว่าน้องแบมของเราเนี่ยหลังจากที่ประกวดได้รางวัล HU So Smart Freshy Boy ปี 2019 นะคะหลังจากนั้นน้องแบมก็ได้เฟ้นหานะคะเด็กๆบ้าน BE ของเราแล้วก็ส่งเข้าประกวดซึ่งทุกคนที่น้องแบมส่งเข้าประกวดก็จะได้มงลงหรือได้รางวัลกันทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าจะรอบคณะหรือรอบมหาลัยให้น้องแบมลองไล่ผลงานให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ หลังจากปี
ก็
2019 แล้วปั้นใครได้รางวัลอะไรไปบ้างคะ
ครับผมก็จะหลังปี 2019 นะครับก็จะไปปั้นเป็นรอบคณะก่อนนะครับมันจะมีรอบคณะแล้วก็รอบมหาลัยรอบคณะก็จะไปปั้นน้องเจฟแล้วก็น้องฟิล์มครับน้องเจฟก็จะได้รางวัลชนะเลิศแล้วก็น้องฟิล์มก็จะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับแล้วก็มา
ค่ะ ของรอบคณะ HUSO
ใช่ครับปี
ค่ะ
2020 ครับแล้วก็ส่วนในรอบของมหาลัยเนี่ยจะไปปั้นน้องเจฟกับน้องแป้งครับน้องเจฟก็จะได้รอบก็จะได้รางวัลชนะเลิศน้องแป้งก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกครับ
อันนี้ก็คือรอบมหาลัยในปี 2020 อ่ะทีนี้ปี
ใช่ ใช่
2021 ค่ะ
ปี 2021 ก็จะไปปั้นน้องกล้วยกับน้องบีครับน้องบีได้รางวัลรองชนะเลิศเอ้ยน้องบีได้รางวัลชนะเลิศแล้วก็น้องกล้วยได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ระดับคณะ
ใช่
แล้วรอบมหาลัยล่ะคะ
รอบมหาลัยน้องบีได้ ไปปั้นน้องบิ๊กกับน้องแบมครับน้องแบมได้รางวัลรอง
อืม ชื่อแบมเหมือนเราด้วยแต่ว่าเป็นน้องผู้หญิงใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่ครับเป็นน้องผู้หญิงครับ ก็น้องแบมได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับน้องบิ๊กได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับ
อันนี้คือรอบของมหาลัยสเปเชียลมหาลัย
ใช่ครับปี 2021
อ่ะ ปี21มา22บ้าง
ครับปีล่าสุดเลย
<laughs> ปีที่ 3ปีล่าสุดเป็นยังไงคะปั้นใครไปได้อะไรมาบ้าง
ปั้นน้องเจมส์น้องมินนี่แล้วก็น้องใบบอนครับเสียดายนิดหน่อยที่น้องใบบอนไม่ได้เข้ารอบเลย
อ่า ค่ะ
แล้วก็น้องเจมส์ได้รางวัลชนะเลิศมาครับแล้วก็น้องมินนี่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
ค่ะแล้วก็รอบมหาลัยล่ะคะ
รอบมหาลัยมีน้องเจมส์น้องแนนนี่แล้วก็น้องปอนครับ
ค่ะ
น้องเจมส์กับน้องปอนเนี่ยได้รางวัลชนะเลิศแล้วก็น้องแนนนี่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ก็คืออย่างที่บอกก็คือสมกับฉายานี้นักปั้นเฟชชี่มือทองแห่งบ้านบีอีแล้วก็ของคณะของเราด้วยทำไมถึงได้สนใจ ในการคือหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรในการเลือกน้องๆแต่ละคนในการส่งเข้าไปประกวดเฟชชี่คะ
เราก็ต้องรู้ก่อนครับว่าคณะหรือว่ามหาลัยมองหาเด็กที่มีลุคแนวไหนแล้วก็จะปรับลุคน้องไปในทางแนวนั้น
อืม อืม
โดยมหาลัยเราเนี่ยจะชอบลุคที่เป็นลูกคุณหนูครับถ้าเราวาง
ค่ะ
pattern น้องหรือว่าวางลุคของน้องไปในทางที่เป็นลูกคุณหนูอะครับมหาลัยเราก็จะชอบอยู่แล้วแล้วก็รู้ว่ามหาลัยเราชอบอะไรเราก็ทำตามที่มหาลัยชอบ
อืมก็คือคล้ายๆว่าปั้นปั้นเด็กๆให้ไปตาม
แค่นั้นเลย
ความต้องการของเวทีนั้นๆ
ใช่
ซึ่งเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไร train น้องๆได้ไปตามแนวทางนั้นจนทุกคนก็ได้รางวัลแล้วก็
ใช่
น้องแบมเคยทำอะไรแบบคล้ายๆว่าอยู่วงการประกวดหรือปั้นใครอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนไหมคะ
ไม่เคย
เป็นครั้งแรกเลย
มันซึ่งปีแรมที่ประกวดอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรพอให้เราเลย
อืม อืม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 
ไม่ใช่ว่ารุ่นพี่ไม่ดีนะครับแต่ว่าปีนั้นนะมันเหมือนแบบว่าไม่ได้มีใครสอนเราเจาะลึกขนาดนั้น
เป็นช่วงโควิดด้วยนะช่วงนั้นใช่ไหมอืม
ใช่ครับ <coughs> แล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราอยากแบบ ถ้าเรามีน้องเราก็อยากสอนน้อง
อืม
เราต้องทำให้ได้ก่อนแล้วแบบน้องเราถึงจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คล้ายๆว่าตอนเราเหมือนแบบเอ้ยไม่มีใครมาบอกเราเลยว่าต้องทำอะไรยังไงเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า
ใช่ต้องทำอะไรยังไง
สิ่งที่เราขาดเราก็เลยอยากจะให้กับน้องๆเป็นคน
ใช่
train เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยค่ะแล้ว รู้สึกสนุกกับการทำงานอะไรการประกวดหรือเวทีนางงามอะไรอย่างนี้ไหมคะ
สนุกครับ
แล้ว
จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากแบบ train นางงามไปประกวดด้วยแต่ว่าเราไม่มีงบประมาณขนาดนั้นในการที่จะไป
เออ ค่ะ
train นางงามส่งเวทีประกวดใหญ่
แต่เราก็สนใจในเรื่องของการประกวดเวทีต่างๆอย่างนี้เนาะเพราะว่าก็ทำมาแล้วเนี่ยค่ะจนปีที่4แล้วค่ะทุกคนก็คือได้มงทุกคนบริษัทไหนสนใจอยากจ้างน้องแบมไปเป็นนางงามเชิญเลยนะคะประสบการณ์มากมายเลยทีเดียวทีนี้ตอนนี้ก็เรียนมาจนถึงปี4แล้วเนาะก็เพิ่งจะจบการฝึกงานมาหมาดๆเลยนะคะทุกคนน้องแบมได้ไปฝึกงานที่ไหนมาคะ
ๆใช่ ที่โรงแรมบาลีบาน่ารีสอร์ทเกาะพะงัน
ช่วยเล่าประสบการณ์ให้น้องๆฟังหน่อยค่ะว่าไปฝึกงานทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะทำหน้าที่อะไรบ้าง
ตอนที่แบมฝึกงานตรงนั้นนะครับแบมได้อยู่แผนก FB ครับซึ่งการที่ฝึก FB
FB คือ
Food and Beverage
แปลเป็นภาษาไทยคือ
อาหารและเครื่องดื่ม
เผื่อคุณผู้ชมไม่ทราบตอบเลยค่ะ
<laughs> ครับซึ่ง FB ที่นั่นนะครับเราจะได้ทำทั้งหมดเลยมันจะไม่เหมือนโรงแรมใหญ่เพราะว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมสี่ดาวแล้วเราก็จะได้ทำแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยไปตั้งแต่แบบการเป็น waiter เป็น hostess เป็น order taker เป็นบาร์เทนเดอร์เป็นบาริสต้าเป็น room service ก็ทำหมดเลยครับ
แล้วอยู่ที่นั่นมีโอกาสได้พบกับชาวต่างชาติเยอะไหมคะ
99%เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยครับ 1%จะเป็นคนลูกค้าคนไทย
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือได้ใช้ภาษาอังกฤษแน่นอนในการทำงานค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างได้
แน่นอนครับ
contact ทำงานกับลูกค้าชาวต่างชาติ
ก็ สนุกดีครับเราซึ่งลูกค้าโดยส่วนมากที่นั่นจะเป็นคนเยอรมันแล้วก็จะลองมาก็จะเป็นรัสเซียแล้วก็จะเป็นอิสราเอลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีสวิตเซอร์แลนด์ปะปนกันไป
ค่ะ ค่ะ แต่ส่วนมากเขาใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะหรือยังไง
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าอิสราเอลก็จะ ฟังยากนิดนึง
อ่าโอเคแต่เราก็สามารถแบบบริการ
<laughs> ใช่
service เขาได้โอเคค่ะแล้วตอนนี้ก็
ใช่ครับ
ใกล้จะจบแล้วเนาะก็เรียนมาเป็นเวลา4 ปีอยากจะแชร์ประสบการณ์หรือว่าอะไรบ้างที่เราได้รับในการเรียนในสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจให้กับน้องๆที่สนใจมาเรียนสาขาของเรา
<coughs> จริงๆสาขาเนี้ยครับ ตอนก่อนที่แบมจะเข้าเลยอ่ะแบมที่แรกแบมเลือกอังกฤษธุรกิจกับอังกฤษแบมก็ดู เขาเรียกว่าเป็นรายวิชาว่ารายวิชาหลักสูตรของแต่ละสาขามีวิชาอะไรบ้างส่วนตัวแบมเองอ่ะแบมจบจาก
ดูหลักสูตรใช่ไหมคะอืม
วิทยาลัยราชโอ้ยวิทยาลัยอาชีวะอุบลราชธานีครับแล้วทีนี้แบมก็เรียนเกี่ยวกับการโรงแรมมาแบมก็เห็นรายวิชาที่มันเกี่ยวกับมัคคุเทศก์หรือว่าเป็นรายวิชาเกี่ยวกับการโรงแรมซึ่ง
ค่ะ อืม อืม
แบมคิดว่าเออรายวิชาพวกเนี้ยแบมเคยเรียนมาแล้วแล้วมันน่าจะส่งผลต่อแบมในอนาคต
อืม
ว่าเออถ้าเราเรียนสาขาเนี้ยเราอาจจะ เรียนได้ง่ายกว่าคนอื่นซึ่งเรามีประสบการณ์ในตรงนี้มาแล้ว
อืม อืม
แบมก็เลยเลือกที่จะมาเรียนสาขาตรงนี้แล้วก็
แล้วก็เลือกไปฝึกงานทางโรงแรมด้วย
ใช่ทางโรงแรมด้วยเพราะว่าเราชอบด้วยครับ
ชอบทางนั้นก็ถือว่าตอบโจทย์ในการที่เรียนเพื่อที่จะไปทำงานในอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะป้ายอะไรมาตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการอันนี้เป็นเกียรติบัตรที่ได้สำหรับนักศึกษาที่ทำกิจกรรมดีเด่นของคณะของเราเขาก็มอบให้กับน้องแบมนะคะส่วนอีกใบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบประกาศสำหรับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีแล้วก็ทำกิจกรรมเด่นนะคะในสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจเป็นเวลา4 ปีช่วยกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอและก็การเรียนก็ดีด้วยได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะตอนนี้
3.5
เห็นนี่ค่ะปั้นนางงามแต่ก็ตั้งใจเรียนนะคะทุกคนก็ได้เกียรติบัตรที่สวยงามแบบนี้นะคะขอมอบให้นะคะขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตป้ายแดงของเราด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณน้องแบมมากๆที่มาร่วมรายการ BE Talk ของเราครั้งหน้าจะเจอกับใครนั้นอย่าลืมติดตามรายการของเราทั้งช่อง YouTube นะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย